กินขมิ้นชันเวลาไหนได้ผลดีที่สุด ขมิ้นชันครับเป็นพืชสมุนไพรไทยครับที่ช่วยดูแลสุขภาพร่างกายเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายครับแค่เราทานบ่อยๆสุขภาพของเราก็ดีได้นะครับเพื่อนๆผมก็ได้ไปรวบรวมข้อมูลครับการ กินขมิ้นชันครับที่จะได้ผลดีที่สุดครับเขาจะยึดหลักของนาฬิกาชีวิตครับนาฬิกาชีวิตครับก็คือช่วงเวลาต่างๆของอวัยวะต่างๆของเราทำงานครับผม 1. รับประทานช่วงเวลาตี 3ถึงตี 5ครับผม เป็นช่วงครับที่ลมปราณโคจรไปที่ปอดของเราครับการรับประทานขมิ้นชันในช่วงนี้ครับจะช่วยบำรุงปอดแก้โรคภูมิแพ้หอบหืดครับช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายของเรานะครับเพื่อนๆทุกคน 2. รับประทานช่วงตี 5ถึง7โมงเช้าครับผม เป็นช่วงที่ลมปราณครับโคจรไปที่ลำไส้ใหญ่ครับจะช่วยฟื้นฟูปลายประสาทของลำไส้ครับทำให้มีการบีบรัดตัวครับทำให้ระบบการขับถ่ายของเราได้ดีนะครับเพื่อนๆทุกคน 3. รับประทานช่วง7โมงเช้าถึง9โมงเช้าครับผม เป็นช่วงครับที่ลมปราณโคจรไปที่กระเพาะอาหารของเราครับจะช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นท้องหรือว่าอาหารที่ไม่ค่อยย่อยครับช่วยบรรเทาอาการจากโรคกระเพาะอาหารได้อีกด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน 4. รับประทานช่วง9โมงเช้าถึง11โมงเช้าครับเพื่อนๆเป็นช่วงครับที่ลมปราณโคจรไปที่ม้ามของเราครับช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันแก้การน้ำเหลืองเสียและช่วยบำรุงม้ามของเราให้แข็งแรงครับในช่วงเวลานั้นครับผม 5. รับประทานช่วง 11โมงถึงบ่ายโมงครับผม เป็นช่วงเวลาครับที่ลมปราณโคจรไปที่หัวใจจะไปบำรุงหัวใจของเราให้แข็งแรงรวมทั้งอวัยวะใกล้เคียงครับอย่างเช่นตับและปอดอีกด้วยนะครับผม 6. รับประทานช่วงบ่ายโมงถึง3โมงเย็นครับผม เป็นช่วงเวลาที่ลมปราณโคจรไปที่ลำไส้เล็กครับช่วยลดการเกิดแก๊สอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้นะครับเพื่อนๆทุกคน 7. รับประทานช่วง3โมงเย็นถึง5โมงเย็นครับผม เป็นช่วงเวลาครับที่ลมปราณโคจรไปที่กระเพาะปัสสาวะครับการทานขมิ้นชันในช่วงเวลานี้ครับจะช่วยบำรุงกระเพาะปัสสาวะและหูรูดให้แข็งแรงครับช่วยลดอาการตกขาวในผู้หญิงได้อีกด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนอันนี้ครับผมก็คือช่วงเวลาต่างๆครับผมที่เราสามารถทานขมิ้นชันที่ช่วยบำรุงอวัยวะต่างๆของเราได้เพื่อนๆก็ลองไปเลือกทานช่วงต่างๆได้ครับแต่ส่วนตัวครับของผมก็จะทาน ช่วงตอนเช้า2เม็ดแล้วก็ก่อนนอน2เม็ดก็คือวันละ4เม็ดครับเพื่อนๆก็สามารถทานตามผมได้เลยนะครับเพื่อนๆก็ลองทานขมิ้นชันกันบ่อยครับเพื่อสุขภาพของเราที่ดีสุขภาพของเราที่แข็งแรงกันครับต่อต้านโรคต่างๆกันนะครับผม